นิทานลูกส้มขอนำเสนอเรื่อง หญิงมาลัย เสร็จหรือยังแตงกวา ใกล้แล้ว แตงอ่อนตะโกนส่งเสียงเรียกพี่สาว เพราะเวลานี้จวนจะได้เวลาที่จะต้องออกไปขายของแล้ว เอ็งจะเร่งพี่ทำไมนะคะ ก็มันสายแล้วนี่นา ถ้าเราไปช้า เราขายของจะยิ่งยากไปใหญ่ จะลำบากอีกนะพี่นะ เออเออ เสร็จแล้ว ไปสิมัวรออะไรเล่า แตงกวากับแตงอ่อนอาศัยอยู่เพียงลำพังสองพี่น้อง ทั้งคู่มีอายุไล่เลี่ยกัน คนพี่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนคนน้องก็อายุ ยี่สิบห้า ปี พ่อกับแม่ของพวกเธอได้ตายจากไปเมื่อสองปีที่แล้ว แตงกวากับแตงอ่อนไม่ได้มีญาติพี่น้องที่ไหน ทั้งสองปลูกดอกไม้ มีทั้งดอกเบญจมาศและดอกดาวเรือง นอกจากนั้นก็ยังร้อยพวงมาลัยขายอีกด้วย แม่ค้าจ๊ะ พวงมาลัยนี้เท่าไหร่ ก็เท่าที่เห็นนั่นแหละ แตงกวามักจะพูดจายี้ยวนกลับชายหนุ่มที่มีหน้าตาธรรมดา แต่ถ้าว่าเป็นคนหน้าตาดีหน่อย หญิงสาวก็จะพูดอีกอย่าง อุ๊ย สุดหล่อ รับพวงมาลัยสักพวงไหมจ๊ะ ชายหนุ่มที่มาซื้อก่อนหน้ารู้สึกไม่พอใจที่แม่ค้าลำเอียง ทั้งที่เขามาซื้อก่อน แต่แตงกวาก็ไม่ได้สนใจ หยิบใส่ถุงให้ อ้าวแม่ค้า ทำไมแซงคิวดื้อๆอย่างนี้ล่ะ ฉันมาก่อนนะ โอ๊ย อะไรกันนักหนานะ หน้าตาก็ไม่หล่อ แล้วยังมาพูดมากอีก เอาไปเอาไป ได้ละ ก็ไปสิจ๊ะ แม้ว่าแตงกวาจะพูดจาไม่ค่อยดี แต่ทว่าเมื่อมองใบหน้าของนางแล้ว ก็ทำให้มองข้ามนิสัยไปได้ เพราะแตงกวามีใบหน้าที่สวยงาม ใครเห็นก็โกรธเธอไม่ลง เกิดอะไรขึ้น พี่แตงกวา ไม่มีอะไรหรอก เบื่อไอ้พวกขี้ริ้วขี้เหร่แล้วไม่รู้จักเจียมตัว ริอาจมาจีบสาวสวยอย่างพี่ ไม่เอาหน้าพี่แตงกวา อย่าพูดถึงลูกค้าแบบนั้นสิ เราเป็นแม่ค้านะพี่ แตงอ่อนมีนิสัยผิดกับพี่สาว แต่ถ้าเทียมถึงหน้าตาแล้ว ผู้เป็นน้องสวยสู้พี่ไม่ได้เลย นั่นอาจเป็นเพราะแตงอ่อน เธอไม่ได้แต่งแต้มสีสันบนใบหน้า พวงมาลัยพวงเท่าไหร่จ๊ะ ในระหว่างที่สองพี่น้องกำลังพูดคุยกัน ก็ได้มีชายตัวสูง น้ำเสียงของเขาช่างสุภาพไพเราะ อีกทั้งการแต่งตัวก็ไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไป ทันทีที่แตงกวาเห็น ก็รู้สึกว่าเขานั้นตรงสเปคเธอทุกอย่าง หญิงสาวออกอาการระริกระรีส่งสายตาชะม้อยชะไม้ให้ชายหนุ่ม พวงละยี่สิบบาทจ้า รับกี่พวงดีจ้า เอาสักห้าพวงนะ ได้สิจ้ารอแป๊บหนึ่งนะ สุดหล่อ ระหว่างที่แตงกวากำลังหยิบพวงมาลัยใส่ถุง ดวงตากลมโตของชายหนุ่มตัวสูง ก็เหลือบมองไปเห็นผู้หญิงผู้หนึ่ง นั่นก็คือแตงอ่อนที่กำลังนั่งร้อยมาลัย ชายหนุ่มเขารู้สึกสะดุดใบหน้า ที่ดูธรรมดาของหญิงสาว ผมยาวผิวสลวย ไว้ไปตามสายลม ถูกใจชายหนุ่มยิ่งนัก คุณคะ พวงมาลัยได้แล้วค่ะ คุณ คุณคะ ได้ยินไหมคะ แตงกวามองตามสายตาของชายหนุ่ม ก็เห็นว่าเขากำลังจ้องมองน้องสาวของตนเองอยู่ หญิงสาวปรบมือดังหนึ่งครั้ง จนชายหนุ่มสะดุ้ง ขอโทษด้วยนะครับ นี่ค่าพวงมาลัย หญิงสาวรับเงินจากมือนุ่มๆของชายหนุ่ม เป็นผู้ชายแท้ๆ แต่ทำไมมือนุ่มจัง เงินก็หอมหอม พอเทพบุตรหรือเปล่าเนี่ย วินาทีนี้แตงกวาได้ละเมอเพ้อฝันไปไกล ว่าตนเองกำลังอยู่ในอ้อมกอดของชายตัวสูง ทั้งสองกำลังกอดพอดรักกันอย่างดูดดื่ม เป็นอะไรพี่แตงกวา โอ๊ย แกขัดจังหวะฉันจริงๆ ไปร้อยพวงมาลัยต่อให้เสร็จนู่นไป แตงกวาแอบสะกดรอยตามชายหนุ่มไป ก่อนที่จะรู้ว่าเขาไม่ใช่สามัญชนธรรมดา แท้จริงแล้ว เขาคือท่านชายทศวรรษ ลูกขุนนางในวัง ท่านชายอย่างนั้นหรือนี่ โอ้ยวาสนาของอีแตงกวาแท้ๆ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แตงกวาก็มีพฤติกรรมที่แปลกไป จนน้องสาวเริ่มสงสัย พี่แตงกวา นี่พี่เป็นอะไรหรือเปล่า แตงกวากำลังหัดซ้อมพูดภาษาของคนเมือง หรือแม้กระทั่งการเดิน การยืนและการนั่ง จะอะไรซะอีกล่ะ ก็พี่เองจะได้ไปเป็นคุณหญิงคุณนายแล้วนะ นี่พี่พูดเรื่องอะไร ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย แกนี่มันก็บื้อจริงๆเลย แกจำผู้ชายคนที่ใส่เสื้อสีขาว มาซื้อพวงมาลัยห้าพวงเมื่อวันก่อนได้หรือเปล่าล่ะ ผู้ชายเสื้อขาวเมื่อวันก่อนน่ะเหรอ อ๋อ ฉันจำได้แล้ว แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเขาล่ะพี่ แตงกวาได้เล่าให้น้องสาวฟังว่า หล่อนแอบไปสืบฐานะของชายหนุ่ม ก่อนจะรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากที่ไหน แล้วร่ำรวยใหญ่โตเพียงใด ฐานะของเขาสูงส่งขนาดนั้น เขาจะมามองหญิงจนๆอย่างพวกเราเหรอพี่ เอ็งก็พูดไป ของแบบนี้มันก็ไม่แน่หรอกนะ แตงอ่อนได้เตือนสติพี่สาวเพราะความหวังดี ไม่อยากให้หล่อนเพ้อฝันไปไกล เอ็งนี่มันชอบขัดพี่จริงๆเลย จะไปไหนก็ไป ไปไป แตงอ่อนเดินไปนั่งร้อยพวงมาลัย พรางกับส่ายหัวในความคิดเห็นของพี่สาวตน เช้าวันใหม่ แตงอ่อน วันนี้น้องไปขายพวงมาลัยคนเดียวก่อนนะ พี่รู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายนะ อ้าว เป็นอะไรมากหรือจ๊ะพี่ ไปหาหมอไหม ให้ฉันพาพี่ไปก่อนก็ได้นะ ไม่เป็นไรมากหรอก เดี๋ยวนอนสักประเดี๋ยว ก็คงจะหายหน้า ถ้างั้น ยังไงพี่ก็พักผ่อนเยอะๆ เดี๋ยวฉันจะไปขายของคนเดียวเอง ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แตงอ่อนนำดอกไม้และพวงมาลัยต่างๆ ใส่รถเข็น จากนั้นก็เข็นมุ่งหน้าไปที่ตลาด แต่ระหว่างทางได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อจู่ๆรถของท่านชายทศวรรษได้เกิดเบรกแตก ทำให้เฉี่ยวชนกับรถเข็นของแตงอ่อน จนพังเสียหาย อีกทั้งดอกไม้ก็ช้ำ และเละเทะไปหมด ไม่สามารถนำมาขายต่อได้อีกแล้ว ฉันขอโทษด้วยนะ เธอบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เปล่าจ้า ไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร ดอกไม้และรถเข็นของเธอเสียหายหมดแล้ว เดี๋ยวฉันจะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดเอง ท่านชายทศวรรษได้สั่งให้ลูกน้องไปจัดการเรื่องรถ จากนั้นเขาก็ได้ขับรถพาหญิงสาวไปส่งถึงบ้าน เอ๊ะ นั่นรถใครมาจอดหน้าบ้านเรานะ แตงอ่อนที่กำลังเคลิ้มหลับได้ยินเสียงรถหล่อนจึงรีบลุกขึ้นมาดู ก่อนจะเห็นชายหนุ่มที่ตนเองหมายปอง นั่นท่านชายทศวรรษนี่นา ทำไมถึงมากับยายแตงอ่อนได้นะ แตงกวาได้แต่แอบมองอยู่สักพัก เดี๋ยวฉันจะให้คนของฉันนำรถคันใหม่ให้เธอ ส่วนนี่เงินค่าเสียหายทั้งหมดนะ มันเยอะไปค่ะ ฉันรับไม่ได้หรอก รับไปเถิดนะ ถือเสียว่าเป็นค่าเสียเวลาของเธอ แม้จะไม่อยากรับเงินจากมือของชายหนุ่ม แต่ท่านชายทศวรรษก็ได้ยัดเยียดใส่มือของหญิงสาว ช่วงเวลานี้แตงกวาได้สังเกตเห็นแววตาของชายหนุ่ม ดูเหมือนว่าเขานั้นจะสนใจในตัวน้องสาวของหล่อน แต่ถึงแม้จะเป็นชายที่ตนเองนั้นหมายปอง แต่หญิงสาวก็ไม่ได้อิจฉาหรือไม่ได้ไม่พอใจ เพราะถึงยังไงแตงอ่อนก็เป็นน้องสาวแท้ๆของเธอ แล้วเธอก็ยังมีกันอยู่แค่สองคนพี่น้อง แม้นว่าแตงกวาจะเป็นคนปากไม่ค่อยดีปากจัดไปหน่อย แต่หล่อนก็รักน้องสาว เกิดอะไรขึ้นแตงอ่อน แตงอ่อนได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พี่สาวได้ฟัง นี่เป็นเงินที่ท่านชายเขาให้มาน่ะ พี่ พี่เก็บไว้สิ ดูเหมือนว่าท่านชายอะไรนั่น เขาจะสนใจเธอนะ พี่พูดบ้าอะไร เขาไม่สนใจคนจนๆอย่างเราหรอก และอีกอย่างหนึ่ง พี่ก็ชอบเขาไม่ใช่เหรอจ๊ะ ทีหลังพี่อย่าพูดแบบนี้อีกนะ แตงอ่อนเธอเข้าใจผิดแล้ว ที่แท้จริงแตงกวาก็พูดไปเรื่อยเปื่อย หล่อนไม่คิดจริงจังอะไรในคำพูดของตนเอง แต่ถึงกระนั้น แตงกวาก็ไม่ได้อธิบายให้น้องสาวฟังอย่างชัดเจน วันต่อมา สองคนพี่น้องไปขายพวงมาลัยตามปกติ น้องแตงกวา ซื้อพวงมาลัยหน่อยสิ พี่อีกแล้วเหรอ แตงอ่อนเห็นท่าไม่ดีจึงรีบเดินเข้ามาหา เพราะกลัวพี่สาวจะมีเรื่องกับลูกค้าเหมือนเช่นเคย มีอะไรหรือเปล่าพี่แตงกวา โอ้ยจะมีอะไรซะอีก ก็รำคาญพี่ปั่นนะสิ ไม่รู้จะซื้อพวงมาลัยไปถมบ้านหรือยังไง นายปั่นยืนยิ้มแฉ่งใส่แตงกวา จนแตงอ่อนนึกแปลกใจ โดนด่าสักขนาดนี้ ชายหนุ่มยังมีหน้ายิ้มใส่พี่สาวของตน ไปร้อยพวงมาลัยต่อเถอะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง แตงอ่อนเห็นว่าไม่มีอะไร จึงกลับไปนั่งร้อยพวงมาลัยดังเดิม สักพักใหญ่ๆต่อมา แตงกวาเหลือบไปเห็นท่านชายทศวรรษมาแต่ไกล หญิงสาวมั่นใจว่าชายหนุ่มต้องเดินมาที่ร้านอย่างแน่นอน แตงอ่อนเอ้ย มาเฝ้าหน้าร้านให้พี่แป๊บหนึ่งสิ เดี๋ยวพี่ไปหาซื้ออะไรกินสักหน่อย ได้จ้ะ พี่แตงกวา แตงกวารีบเดินออกไปจากร้าน ถัดจากนั้นไปไม่นาน ท่านชายก็เดินมาที่หน้าร้าน แม่ค้าซื้อพวงมาลัยหน่อยสิ ได้จ้ะ แตงกวาที่กำลังก้มหน้าอยู่ ยังไม่รู้ว่าเป็นน้ำเสียงของท่านชาย ก่อนที่เธอจะเงยหน้าขึ้นมามอง และตกใจเซไปข้างหลัง ตาย เมื่อไหร่พี่แตงกวาจะมาเนี่ย ยิ่งไม่อยากเห็นหน้า ก็เหมือนสวรรค์กลั่นแกล้งผลักไสให้ท่านชายทศวรรษ ให้มาพบปะกับแตงอ่อนอีกครั้ง ว่าไงแม่ค้า ซื้อพวงมาลัยหน่อยสิครับ วันนี้รับกี่พวงดีคะ เอาทั้งหมดนี่แหละ ทั้งหมด เอาไปทำอะไรคะ เยอะแยะ ชายหนุ่มยิ้มก่อนตอบว่า มารดาของเขาชอบฝีมือการร้อยพวงมาลัยของแตงอ่อนเป็นอย่างมาก เอาไปไว้รับแขกบ้านแขกเมืองนะสิ แตงอ่อนที่ได้ยินเช่นนั้น ก็รีบหยิบพวงมาลัยใส่ถุง เพื่อที่จะได้เผชิญหน้ากับท่านชายให้น้อยที่สุด ได้พวงมาลัยแล้ว ทำไมยังไม่รีบกลับอีกนะ หญิงสาวครุ่นคิดอยู่ในใจ แตงอ่อนรู้สึกอึดอัด และหัวใจเต้นแรงผิดปกติ ในขณะที่แตงกวาก็ได้แอบมองน้อง และสังเกตเห็นได้ชัดว่าเธอมีท่าทางอาการเขินอาย ปากแข็งจริงๆนะเนี่ยน้องเรา เมื่อท่านชายกลับขึ้นรถ แตงกวาก็รีบเดินมาหาน้องสาว อ้าว พวงมาลัยขายหมดแล้วเหรอ พี่แตงกวา พี่ไปไหนมา ทำไมนานจัง แตงกวาโกหกน้องสาวไปว่า เธอมัวแต่เพลิดเพลินกับการพูดคุย และเลือกดูเครื่องสำอาง กลับบ้านกันเถอะพี่ ไปสิ ขายหมดแล้ว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ท่านชายทศวรรษก็กลายเป็นลูกค้าประจำของสองพี่น้อง แตงอ่อน วันนี้เธอว่างหรือเปล่า ไม่ว่างค่ะ ดิฉันต้องขายพวงมาลัย โอ๊ย พวงมาลัยไม่กี่พวง เดี๋ยวพี่ขายเองก็ได้ แตงกวารีบพูดแทรกขึ้นมา แตงกวา เธอจะว่าอะไรไหม ถ้าฉันจะขออนุญาตพาน้องของเธอไปทานข้าวที่บ้าน โอ๊ย ฉันจะว่าทำไมกันล่ะคะท่านชาย ไปเถอะเจ้าค่ะ แตงอ่อนจะได้เปิดหูเปิดตาบ้าง แตงอ่อนส่ายหัวรีบปฏิเสธ ฉันไม่ไปหรอกค่ะ สังคมของเรามันต่างกัน ขืนฉันไปก็ทำให้ท่านชายขายหน้าเปล่าๆ เรื่องนั้นเธอไม่ต้องคิดมากหรอก ฉันได้เล่าเรื่องราวของเธอให้กับแม่ฟังอยู่แล้วบ้าง เธอไปกับฉันเถอะนะ ท่านชายเพียงแค่ต้องการพิสูจน์ให้แตงอ่อนได้รู้ว่าตัวชายหนุ่มจริงใจกับเธอ แต่ว่า ไปเถอะแตงอ่อน อย่าเสียมารยาทสิ แตงกวาเชียร์ให้น้องสาวเต็มที่ เมื่อแตงอ่อนไปที่บ้านของชายหนุ่ม ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดี แม่ของท่านชายทศวรรษได้เดินเข้ามาทักทายแตงอ่อน เธอใช่ลูกสาวของปทุมมาหรือเปล่า แตงอ่อนตกใจมาก คิดไม่ถึงเลยว่า แม่ของท่านชายจะรู้จักแม่ของเธอ ท่านหญิงรู้ได้ยังไงหรือเจ้าคะ ทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะ ในเมื่อพ่อของเธอเป็นเพื่อนสนิทของสามีฉัน ท่านหญิงได้เล่าประวัติความเป็นมาของทั้งสองครอบครัว พวกเราตามหาพ่อกับแม่ของเธอทั้งสองมานานมาก จนวันที่ลูกชายของฉันได้ซื้อพวงมาลัยมาให้ การร้อยพวงมาลัยแบบนี้มีแค่ปทุมมาเท่านั้นที่ทำได้ ใช่ค่ะ ตอนเด็กๆ แม่ของดิฉันสอนร้อยพวงมาลัยอย่างสวยงาม นอกจากนั้น ท่านหญิงยังได้บอกกับแตงอ่อนไปอีกว่า พ่อของท่านชายทศวรรษเคยได้ให้สัญญากับเพื่อนสนิทเอาไว้ ว่าจะหมายมั่นให้ลูกสาวคนเล็กกับท่านชายได้แต่งงานกัน ทำตามที่ผู้ใหญ่คุยกันไว้เถิดนะ พ่อกับแม่ของเธอจะได้นอนตายตาหลับเสียที ฉันเองก็รอวันนี้มานานแล้ว ส่วนดูแล้ว ลูกของฉันก็รู้สึกถูกชะตากับเธอเช่นกันนะ แตงอ่อน เธอจะว่าอย่างไร แต่ฉันว่าอย่าปฏิเสธเลยนะ คือว่า แตงอ่อนต้องถามพี่แตงกวาก่อนนะคะ ไม่ต้องถามแล้วละ ฉันได้พูดคุยกับแตงกวามาก่อนหน้านี้แล้ว แต่เธอก็คงไม่รู้ พี่แตงกวาของเธอรักเธอมากนะ อยากให้เธอเป็นฝั่งเป็นฝาเสียที แท้จริงแล้ว แตงอ่อนก็ได้มีใจให้กับท่านชายเช่นกัน หญิงสาวจึงตอบตกลง หลังจากแต่งงานแล้ว แตงอ่อนกับแตงกวาก็ได้ย้ายเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในคฤหาสน์หลังหรู ไม่ได้ขายพวงมาลัยอีกต่อไป จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ